โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดา
สวัสดีค่ะ ไก่
ดาสาวปากช่องในเยอรมนีและก็
ไก่ ไก่สโลวีเนียนะคะ วันนี้ไม่รู้นึกยังไงเนาะ เข้ามาอยู่ด้วยกันได้อย่างเงี้ย ปกติก็จะเข้าไปในร้านอาหารเนาะ
เข้าไม่ได้
เนี่ย เป็นวิดีโอของใครวะเนี่ยวิดีโอของพี่ดาแล้วไหมไก่พูดเนี่ย
อ่า ก็ผัดผัดกันพูดสิคะไม่เป็นไรอันนี้คืออาจารย์นะคะอันนี้คือลูกศิษย์ค่ะ
โอเคปกติไก่จะเข้าไปใน ไม่ใช่ค่ะ ลูกศิษย์เก่งกว่าอาจารย์นะเถียงกันนะ ปกติไก่จะเข้าไปในร้านเนาะ แต่ปกติวันนี้ไก่ไม่ได้ทำงานเข้าไม่ได้แล้วเขาต้องให้คนที่อยู่
เข้าไม่ได้ค่ะ
อ่า เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ อยู่ในร้านได้
อืม
หรือคนที่ทำงานอยู่ในร้านได้อะไรเงี้ย
ใช่
ปกติไก่ก็ถ้ามาปุ๊บนะ ไก่ก็จะเข้าไปกินอะไรเงี้ยในร้านได้ แต่
อืม
ทีนี้เขามีปัญหาเนาะเพราะว่า
อืมสามวันที่แล้วมีตำรวจมามาบุกที่ร้านค่ะสามทุ่มครึ่งอืม
สามวันที่แล้วใช่สามวันที่แล้วมีตำมีตำรวจเข้ามา
บอกว่าถ้าถ้าคุณไม่ทำเอ่อต่อต้านกฎของพวกเราพวกเราจะปิดตอนนี้คุณห้ามเปิดไฟ
อืมอืมฮึ
คุณต้องเอาเก้าอี้เอาโต๊ะมาตันทางเข้าไม่ให้ลูกค้าเข้าเงี้ย
เฮ้ย
เนี่ยเราเออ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 ร้านที่ที่เออน้องชายของแฟนเขาทำอ่ะเขาทำแบบนั้นแล้วตอนนี้เสียค่าปรับแล้วค่ะ
อือฮึ อือฮึอ๋อเหรอ
โดนเรียกค่าปรับแล้วเราถึงใจสั่นเมื่อกี้อาเฮียบอกว่าอย่านะอย่านะฉันไม่อยากเสียค่าปรับ
อ๋อค่ะ อืม
<laughs> นะแล้วก็ตอนนี้เรานั่งอยู่ข้างหน้าตรงกันข้ามกับที่ร้านนะคะเพื่อนๆ
ใช่ใช่ อือฮึอือฮึ
เอ่อมันเป็นอะไรอ่ะถ้าถ้าจะเอาเครื่องดื่มจากร้านต้องมานั่งตรงนี้อย่าอย่าให้เขารู้ว่าเป็นเครื่องดื่มจากร้านของเราอะค่ะนะเพราะว่าไม่งั้นอาเฮียจะโดนปรับเราก็เลยมา
อืม ใช่ใช่ อือฮึ
ทำคลิปกันคู่กันเนาะ
อือฮึใช่ใช่ใช่นั้นนั้น
นานๆเออมานั่งคู่กันมานั่งอาจารย์กับลูกศิษย์มานั่งหน้าร้าน
มานั่งเจอกัน นี่ก็ลูกศิษย์ก็โชว์เหลือเกินนะโชว์แบบรอยสักอะไรเงี้ยเดี๋ยวทำไม
โอ้โหเธอ ที่จริงอันนี้จะต้องไปลบนะคะเพื่อนๆ ขอฝากนะคะเพื่อนๆใครที่อยากสักสักได้ต้องต้องอย่าไปอย่าอย่าไปคิดเรื่องว่าราคานะคะ
อืม ให้พอดี ให้พอดี
ราคาอย่าราคาอย่าไปคิดว่าถูกดีกว่าอุ้ยสวย
เอาที่มีคุณภาพเพื่อนเลยเอาคุณภาพเอาคุณภาพ
เอาที่แบบเอาเก่งๆอ่ะเก่งๆแพงช่างมันเพื่อนๆเพราะว่า
เอาที่ที่คุณภาพ
บางทีเรามาลบทีเนี่ยสักสักราคาพัน
อือฮึ บางคนแบบสักแล้วมันจะมันสักครั้งเดียวมันจะเหมือนกับติดติดตัวไปเราไปตลอดชีวิตติดไปจนมันตายอ่ะ
รัก สักลบราคาแสนอ่ะเออ เนี่ยใช่ใช่ ก็เลยสักนะให้
สักมันก็สวยนะ มันเป็นศิลป์น่ะ ไก่ก็อยากจะสักเลย แต่บางทีไก่ว่าไก่ทนความเจ็บไม่ได้เพื่อนไก่อยากจะสักนะ สักตรงเนี้ยเป็นสักห้าแถวอ่ะ สวยนะห้าแถวอยากจะสัก แต่พอเห็นเขาสักเขาบอกว่าเจ็บไก่ไม่อยากจะสักเลยเพราะไก่เป็นครัวกลัวเข็ม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ นี่นี่ถามคนนี้สิไม่เจ็บสะใจดีอะนะ
อืม เหรอ เหรอเป็นคนกลัวเข็มเห็นเข็มไม่ได้ไก่สลบ
เนี่ยไม่เจ็บ
ไก่กลัว
ไม่ ดาวไม่กลัวพี่ไม่กลัวพี่ชอบเออไม่ใช่ว่าชอบแบบ
จริงเหรอจริงเหรอ
แค่มันก็ไม่ถึงตายอ่ะเนาะ
จริงเหรอ อันนี้เราเราพูดเรื่อยเปื่อยนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็ <laughs> อย่าอะไรมากมาย พูดตามภาษาแบบว่า
สักยันต์อะไรสักไปละ
มา เอ่อสู้ตามภาษาเพื่อนๆมาเจอกันอย่างเงี้ย คือรอยสักนี่มันโอนะเพื่อนๆนะ มันก็โอ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสักแล้วแบบ เพื่อนๆคิดว่าพอสักแล้วอยากจะเปลี่ยนอะไรมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ต้องต้องคิดคิดดูให้ดี โอเค เรามาเข้าเรื่องอื่นบ้าง เรื่องเรื่องรอยสักเราจบไปเนาะไม่ดราม่านะคะ ไม่มามามาว่ากันในในคลิปเนาะ
ก็ยังไงก็สาวปากช่องขอโทษนะคะ
เนาะ
ถ้าสาวปากช่องเอ่อบางครั้งจะเห็นรอยสักนะ อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าสไตล์ใครสไตล์มัน วัดกันที่ข้างในดีกว่านะคะเพื่อนๆว่านะดาเป็นคนที่เอ่อจิตใจดีแล้วเป็นคนที่ชอบให้ชอบแบ่งปัน
อือหืออือหือ ค่ะ ใช่ใช่
วัดตรงนี้นิสัยจะห้าวๆนิดนึงค่ะ มันก็เลยออก
ไข่ไก่ไข่ไก่ยังแบ่งปันบางครั้งไก่ยังมาขโมยช้อนเลยค่ะที่บ้านไม่มีช้อนขโมยช้อนเข้าไปเขายังไม่รู้ทีละหางสองหางอะไรเงี้ย
ไก่
ขโมยขโมยพูดขโมย แม้กระทั่งแบบบางทีอ่ะอะไรอ่ะ แป้งมันไม่มีเงี้ยแกก็ให้แป้งมันไปอะไรเงี้ยเพื่อนๆมันจะอะไรจะขนาดนั้นเนาะ <laughs> หัวเราะตัวเองก็เพื่อนกันเนาะเพื่อนนะมีอะไรที่เราแบ่งปันกันได้แบ่งปันนี่ก็คุณคำว่าเพื่อนเนาะคบกันแล้วก็คบกันให้นานๆเนาะเราคบกันที่ใจเนาะเพื่อนๆเราไม่ได้คบกันที่แบบว่าเออพี่ดามีร้านอาหารใหญ่โต พี่ดามีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พี่ดาไม่ได้คิดว่าเออพี่ดาไม่ได้คบเพื่อนที่แบบว่าเออฉันร่ำรวยนะฉันไม่คบเธอนะอะไรเงี้ยแต่มันไก่เหมือนกันแม้ว่าเราจะมีธุรกิจแม้เราจะมีอะไรเออพี่ดาทำงานร้านอาหารพี่ดามีร้านอาหารคือเราไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดตรงนั้นเนาะเราคิดเราคิดอนาคตข้างหน้าเผื่อสักวันหนึ่งพี่ดาไปแถวบ้านไก่แถวสุราษฎร์เนี่ยเกิดน้ำมัน
ไปแน่
น้ำมันรถหมดยางรถแตกเนี่ย
นาย นายจะไปแกล้งแตกอยู่หน้าบ้านไก่
ยางรถแตกขึ้นมาเงี้ยโอเค
<laughs> อย่าไปแกล้ง
ก็ยังดีเนาะมีไก่อยู่ในสุราษฎร์บางทีไก่ไปแถวปากช่องเงี้ยใครจะไปรู้เนาะสักวันหนึ่งเราอาจจะไปแบบมีบ้านมีที่ดินแถวปากช่องเงี้ย
อืม
เราก็ยังนะ
น้ำน้ำท่วมสมุยเอ้ยน้ำท่วมสุ่ราษฎร์หนีมาปากช่อง
ใช เราก็ยังได้เออใช่เราก็ยังได้มีเพื่อนคอยช่วยเหลือจุนเจือกันเงี้ยการที่คบกันนี้พูดถึงเรื่องเพื่อนเนาะการที่เราคบเพื่อนกันนี้เราไม่จำเป็นต้อง
<laughs> อ่า อืม
อ่าไปไปวัดตรงที่ว่า อ่าความร่ำรวยความยากจนเราคบกันได้แต่ว่าเราอยู่ที่จิตใจแม้กระทั่งเรื่องอายุนะเพื่อนๆอย่าไปคิดเรื่องอายุเนาะพี่ดาห่างกับไก่เป็นสิบปีนะ แก่กว่าอายุแก่กว่าไก่เป็นสิบปีอะแต่เราคบกันด้วยใจเนาะคบกันด้วยใจ อ่าอยู่อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจ
เรามี เรามีอะไรที่แบบเอ่อใกล้เคียงกันมากนะนะ
นะคะใช่บาบอเหมือนคอแตกกันคือไม่ได้คุยไม่ได้มานั่งคุยกันแบบนี้แบบนานแล้วไม่ได้มานั่งคุยเปิดใจกันนานแล้วเพราะว่าพี่ดาเขาก็เนาะทำงาน
บ้าบอ ถูกต้อง อืม อืม
ไก่ก็งานของไก่อะไรอย่างเงี้ยต่างคนงาน
พอดีพอดีโควิดมันทำให้ทุกคนมี holiday ทั่วโลกนะ
ใช่ ต่างคนต่างมีงานเงี้ย
ถ้าเรามองไปด้านดีเนาะพี่ก็ได้พักผ่อนใช่ไหม
ใช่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 
พี่ก็ได้พักผ่อน
คือต่างต่างคนต่างมีงานจากที่ว่าเมื่อก่อนพี่ดาทำงานตั้งแต่ อ๋อพี่ดาทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงนู่นสี่ห้าทุ่มกว่าพี่ดาจะเก็บของเก็บอะไรก็กลับบ้านเที่ยงคืนกว่าจะได้นอนไปนั่งพับปอเปี๊ยะ
อืม ตีสี่ตีห้า
ถ้าเพื่อนๆย้อนย้อนคลิปไปดูคลิปของพี่ดาเนาะเพื่อนๆจะรู้ว่ากันพอพี่ดากลับบ้านแล้วคำคำว่าเจ้าของร้านอาหารอ่ะมันไม่ไม่ได้แบบ อะไรมันไม่ได้ perfect ไม่ได้สวยหรูเหมือนที่พี่เพื่อนๆคิดว่าเออ จะเป็นเจ้าของกิจการและไม่ต้องมานั่งแบบสั่งงานลูกน้องอย่างเดียวเจ้าของกิจการเนี่ยแหละเหนื่อยกว่าลูกน้อง
ต้องเป็นตัวอย่างค่ะเจ้าของกิจการต้องเป็นตัวอย่าง
ใช่ กลับไปบ้านนะต้องมานั่งทำปอเปี๊ยะนั่งม้วนปอเปี๊ยะกว่าจะเสร็จตีสี่บางทีคุยกับไก่ทางโทรศัพท์นั่งม้วนปอเปี๊ยะเปิดวิดีโอดูกันคุยนั่งทำปอเปี๊ยะอยู่ถึงยันตีสี่ยังไม่เสร็จเลยเพื่อนๆอาบน้ำทำอะไรดีท็อกด้วยอะไรเงี้ยกว่าจะเสร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออคือไก่กับพี่ดานี่มันมันเป็นอะไรที่คล้ายกันมากคือถ้าไม่ได้ทำดีท็อกนี่คือมันจะแบบไม่ออกอะต้องมีดีท็อกเข้ามาช่วยการสวยนะ
อ่าอ่า มันมัน
ใครที่เป็นเมียฝรั่งอยู่เมืองนอกก็ถ้ามาเห็นคลิปไก่กับพี่ดาแล้วอย่าอย่าดราม่าเด้ออย่าโลกสวยเด้ออย่ามาว่าไก่กับพี่ดา เมียฝรั่งทุกคนที่มาอยู่เมืองนอกนะเพื่อนๆนี่ไก่จะพูดนะไก่จะพูดจริงๆเลยนะ คือทุกคนน่ะต้องทำงาน ต้องทำงานค่ะบางคนนี้เห็นพวกเรากลับบ้านนี่โหเป็นเจ๊นะเป็นเท่าแก่เนี้ยนะที่จริงไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆเรามาทำงานเรามาอยู่เมืองนอกถ้าเราไม่ทำงานเราจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยใช่ไหมพี่ดาเราต้องทำงานเราต้องหาการหาเลี้ยงตัวเองไหมใช่เขา
ใช่ใช่ใช่ เรา
support เราไหมเขา support แต่เขา support ไหมในกระเป๋ามันไม่เต็มร้อย
อืม
เราอยากจะส่งเงินกลับบ้านไหม เราอยากจะส่งเราต้องการมีโน่นมีนี้ไหมเราอยากมีทุกคนอยากจะมีหมดพี่ดาก็อยากจะมีไก่ก็อยากจะมีแต่การที่เราได้ทำงานด้วยตัวเองเหมือนกับมือเราอะค่ะเพื่อนๆจากที่เราเคยกำเนาะ พอเรามาอยู่เมืองนอกปุ๊บมันจะกำไม่เต็มไม่เต็มที่อะมันจะกำแค่เนี้ยแต่ในเมื่อเราทำงานเป็นของตัวเองปุ๊บเราจะกำได้แบบเต็มเหนียวเลยอะอะไรอะไรก็เป็นของเราเราพูดได้เต็มปากว่านี่เราทำงานนี่เราทำงานเนี้ย
ไม่เราเราต้องคิดนะไก่เรามาอยู่ถึงเมืองนอกเราจะมานั่งเป็นคุณนายมาดามไม่ได้เราจะต้องเอ่อถึงเราจะได้จากแฟนแต่เราก็ต้องไป
อือฮึ อืมใช่ใช่ หมาดามไหมอะหมาดาม
<chuckles> เนี่ยเราต้องเป็นหมาดามไม่งั้นเราจะล่าอะไรได้หรอเธอมาดามนั่งอยู่กับบ้านหมาดามแม่งทุกอย่างเนาะเราต้อง
ใช่ใช่ อือฮึ ใช่ใช่ใช่
เราเราทำเพื่อเพื่อเป็นตัวแทนคนไทยเราต้องทำแล้วเอาเงินไปบ้านบ้านเราใช่ไหมจริงป่ะเพราะว่ามาถึงเมืองนอกแล้วคุณจะมานั่ง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เก็บเกี่ยวไว้พวกเราพวกเพื่อนๆอยู่เมืองนอกจะกินจะกินจะกินอิ่มนอนหลับเหมือนเมืองไทยเรามันไม่มีค่ะมันไม่มีเพื่อนๆจำไว้นะอะไรที่
ใช่จะมานั่งงอไม่ได้ค่ะงอไม่ได้ นะ นะ
save ได้เราจะ save
ใช่
ใช่แล้วก็การที่ว่าจะไปซื้อของเหมือนเมืองไทยเหมือนไปตลาดที่คุณซื้อนู่นซื้อคือบ้านเราไปตลาดทุกวัน
อืม
ซื้อของกินทุกวันแต่เมืองนอกไม่ทุกวันนะเพื่อนๆเมืองนอกคือจะไม่ทุกวันนะ
อืม อืม
คือบางทีก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งแต่บางคนนะเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเดือนเดือนสองครั้ง
ใช่ใช่ เรากินไม่ครบสามมื้อด้วยนะอยู่เมืองนอกบางครั้งอ่ะใช่ไหมฝรั่งอ่ะ
ใช่ใช่ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะหนึ่งการจะเดินทางไปเนี้ย มันก็ยากลำบากแล้วคือสอง เราจะซื้ออะไรแต่ที่เราต้องคิดแล้วที่อีกว่านี่ราคาเท่าไหร่แล้วเมื่อเปรียบเทียบกับเมืองไทยเหมือนมาม่าห่อหนึ่งอะบ้านเราเท่าไหร่นะ
สามเออไม่รู้ไม่รู้แล้วอยู่ที่นี่
เหมือนมาม่าเอาตีว่ามาม่าบ้านเราซองหนึ่งหกบาท ที่นี่ก็ประมาณสามสิบหนึ่งยูโรหนึ่งยูโรยี่สิบเซนต์อ่ะหนึ่งยูโรครึ่ง
ที่นี่ปะ หนึ่งยูโรครึ่ง หนึ่งยูโรครึ่งอ่า
ก็เพื่อนๆคิดดูว่า ตกหนึ่งห่อประมาณห้าหกสิบบาทอ่ะคิดแค่นี้ละกันเพื่อนๆคิดดู
อืม แล้วที่สำคัญนะที่นี่เมืองนอกนะคะเพื่อนๆเอ่อคนที่ประเทศไทยอาจจะยังไม่รู้นะคะคนที่เมืองนอกเนี่ยอะไรที่เวลาจำกัดมากเลย
ใช่
เวลาเป็นเรื่องจำกัดมากเลยจำกัดที่สุด
คือเวลาเวลาเวลาคือเป็นงานอะเวลาเป็นงานเป็นเวลาคืองานอะ
อ่า ใช่ ใช่ อืม
อืม
แล้ว
เวลาเป็นเงินเป็นทองว่าอย่างนี้เถอะเออ
เราจะสังเกตเอายกยกตัวอย่างอย่างเช่นนะถ้าถ้าอยู่ที่เมืองนอกเขาจะทุกคนจะเดินเร็วมากก้าวนี่เยอะเร็วมากไปอยู่เมืองไทยโอ้สู้แบบแบบ
อืม อืม ใช
แบบแบบเป็นอะไรที่ผิดกันมากเลยไก่เคยสังเกตหรือเปล่า
่ อยู่ อยู่อยู่อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่เพื่อนๆก็จะบอกให้นะ คุณจะเดิน slowly slowly แบบว่าเดินแบบว่าทำสวยเหมือนเมืองไทยเราไม่ได้นะเพื่อนๆทุกอย่างคือต้องเวลาเป็นเงินเป็นทองหมดอ้าวนี่เราพูดหลายๆเรื่องเลยเนาะหนึ่งเรื่องโบท็อกเรื่องดีท็อกอ่ะ
โบท็อก
<laughs> หนึ่งเรื่องดีท็อกสองเรื่องเออไม่ใช่หนึ่งเรื่องโควิด
โควิด
สองเรื่องดีท็อก
อืม
สามเรื่องอ่าชีวิตนะการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะการใช้ชีวิตและอีกอย่างหนึ่งที่เยอรมัน
ฮัลโหล
ที่เยอรมันไก่จะบอกว่าการที่จะทำคลิปถ่ายวิดีโอหรือจะถ่ายรูปหรือจะทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับกล้องวิดีโออ่ะถ้าไปส่องเขาดิจะไม่ได้เลยเราจะลำบากมากการเราทำวิดีโอเราต้องทำแบบแอบในทำในที่ไม่มีชุมชนหรือเวลาตั้งกล้องหรือถือกล้องพี่ดาอธิบายที่เรื่องนี้ให้พี่ดาอธิบายถือกล้องถืออะไรเนี่ย
อืม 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 อืม
เราต้องถือแบบว่าต้องให้สองหน้าเรา
ใช่ใช่ถ้าสมมุติว่าเขาเห็นเราถือกล้องปั๊บเราก็ต้องเบี่ยงไปทางอื่นเพื่อความสบายใจของเขานะคะเพื่อนๆแล้วที่สำคัญนะ
เออ เขาฟ้องกันได้เขาฟ้องกันได้
เออใช่ฟ้องกันได้ที่สำคัญนะคะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อแต่แปลกแต่จริงค่ะที่เมืองนอกไม่มีบนถนนท้องถนนไม่มีกล้องนะคะ
ไม่ใช่ใช่ไม่มีกล้องไม่ไม่ที่เยอรมันนะไม่ใช่ไม่รู้ที่อื่นที่อื่นไก่ไม่รู้เนาะ
ไม่มีเลยค่ะไม่เหมือนบ้านเราเลยค่ะ อืม อืม อ่าใช่
ที่เยอรมันไม่มีกล้องค่ะแม้กระทั่งท้องถนนคุณชนรถชนก็ชนไปโทรหาตำรวจก็ตำรวจ
อืม เนี่ย อืม
บ้านเรารถ
สาวปากช่องโดนรถบัสชนมาแล้วแบบโดนเป็นคนผิดอีกต่างหากโดนชนโอ้กูจะบ้าตาย
อุ้ยตายละเสียงเสียงเสียงชีเสียงแบบไอ้นั่นมากเลยชีแบบเขาเรียกว่าภาษาภาษาไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ
ชอบช้ำกันเหล่าปีบอบช้ำพูดอะไร
ไม่ใช่ ชีอินชีอินไงเวลาชีพูดเรื่องนี้ชีอินมากอินอินอินในเนื้อเรื่อง
เอา แหม มันก็มาคุณก็ลองกันมาเป็นดิฉันบ้างกันแล้วคุณไม่อินเลยฉันอยากจะดูว่าจะอินหรือเปล่า
แถวนี้เขาจะไม่มีกล้องเพื่อนๆเพราะอะไรรู้ป่ะเขาคิดว่ากล้องนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันมันเป็นความส่วนความเป็นส่วนตัวเนาะถ้าเมืองไทยตามถนนรถชนปั้งปุ๊บเขาจะส่องกล้องดูเลยโอ้คันไหนผิดคันไหนที่เยอรมันนี้ปั้งปุ๊บไปเลยก็มี
อืม
คือโทรหาตำรวจทีเดียวบางครั้งตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้ใช่ไหมหรือยังไงหรือว่ายังไงหรือว่าไม่รู้นะเรื่องนี้ไม่รู้นะอย่าดราม่าอีกแล้วนะคะขอโทษจริง
อ๋อมันมันมันขึ้นอยู่ว่าพยานหลักฐานใช้ทนายทุกคนจะมีทนายประจำเอ่อประจำเขาเราจะจ่ายเป็นรายปีไปทุกครอบครัวทุกคนจะมีทนายเพราะว่าเรื่องนิดเดียวก็ทนายเพราะไม่ต้องเสียเงินค่ะเพื่อนๆเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ว่าฟ้องร้องกันตลอดเข้าใจป่ะคุณสมมุติว่าล่าสุดนะดาทำเอ่อคลิปถ่ายบนท้องถนนแล้วไปไปไปจ่อบ้านข้างๆบ้านหลังนึงมันสีแดงกับสีเขียวมันคู่กันตลอดเว้ยไอ้นี่เปลี่ยนตัดกันตลอดเราเป็นอะไรที่มันยังยังแบบตลกอ่ะแฟนบอกว่าเธอจะไปถ่ายบ้านเขาลงเอ่อ
ๆโอเค อือฮึ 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 อือฮึอือฮึ อือฮึ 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 อือฮึ
YouTube ไม่ได้นะเดินฟ้องร้องฉันไม่ได้ตั้งใจถ่ายฉันแค่เดินผ่านเฉียว
ใช่ใช่ เนาะค่ะวันนี้พอดีก็เนาะพอดีพอดีเอ่อเฮียเขาเรียกแล้วแหละพอดีมีคนมาสั่งของแล้วคลิปนี้ไก่กับกับพี่ดาสาวปากช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ๆโอเค โอเคค่ะ
ก็พอดีเขางานพอดีลูกค้าโทรสั่งของแล้วค่ะ
โอเคโอเคพี่ต้องไปละนะโอเคไงก็
โอเคค่ะสวัสดีค่ะเนาะ
ฝากติดตามทั้งคู่นะไก่สโลวาเนีย
เนาะค่ะ กับดาสาวปากช่อง
สาวปากช่องในเยอรมนีบ้านไปละสวัสดีละ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย